สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ กลับมาแล้วกับ Inside News นะครับ ต้นสัปดาห์กันอีกครั้งหนึ่ง มาช่วยเรียกเรตติ้งนะ เป็นเจดันให้นะครับสำหรับนางเอกซีริต้าเจนเซ่นนะซึ่งเธอก็มาเล่น mv เพลงเบื่อคำขอโทษ ให้กับนักร้องน้องใหม่แห่งค่าย บี บี Record ครับ จอร์จเบนจะ งานนี้ได้เห็นสาวริต้าพลิก character จากสาวเรียบร้อยนิ่งเนี่ยมาเล่นเป็นหญิงหลายใจด้วย
อ๋อแค่ในมิวแค่แค่ใน music เลยค่ะ ก็มาเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างอยากเล่นแบบบทที่มันแตกต่างไปบ้างให้คนเห็นเลยเรื่องนี้ต้าเล่น character จะเป็นผู้หญิงที่เปรี้ยว ผู้หญิงที่แบบมีแฟนหลายคนแล้วเขาจับจับได้ก็แบบแค่จับเบาๆแล้วขอโทษแล้วก็ทำอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงที่หลายใจนิดนึงค่ะ
สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับริต้านะครับ ซึ่งผมก็เป็นแฟนละครของริต้าอยู่แล้ว
ก็มาช่วยช่วยน้องเขาอะค่ะ ก็เด็กใหม่ครั้งแรกเลยค่ะ เขาถ่ายทำเป็นครั้งแรกเลย เขาก็ไม่เคยถ่ายทำอะไรมาก่อน เขาก็จะมีตื่นเต้นบ้างอะไรบ้าง แต่เขาตั้งใจมาก ฝาก mv ตัวนี้ด้วยนะคะ รับรองว่า เปรี้ยวสวยงามมาก music สวยมากเลยค่ะ
แหมซึ่ง mv เนี่ยจะสวยกระชากใจแฟนๆ สักแค่ไหนนะครับ ติดตามชมกันได้ช่วงของต้นเดือนกันยายนนี้ล่ะครับ
อืม เต็มที่เต็มที่รอดูนะครับกันยา
ครับผม
อย่างนี้ลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ